วิธีดูตัวแปรหลักที่จะมีผลต่อทองคำใน 3 เดือนและ 6 เดือนข้างหน้านะครับ อันนี้ผมใช้ AI Report ในการวิเคราะห์นะครับ ให้คุณอยู่ 4 ประเด็นนะครับ ข้อแรกนะครับ วันนี้ธนาคารกลางทั่วโลกนะครับแห่สะสมทองคำมากขึ้นนะครับ มากกว่าปี 2018 เยอะขึ้นมากนะครับ มันทำให้สัดส่วนของดอลลาร์ลดน้อยลงนะครับ แล้วเขาคาดการณ์ว่าในอีก 5 ปีเนี่ยสัดส่วนของดอลลาร์จะลดลงอย่างมหาศาลนะครับ นี่ข้อที่ 1 นะครับ ต่อไปข้อที่ 2 ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง ระหว่างอิหร่านและอิสราเอลนะครับ คุณสังเกตแล้ว3 วันที่ผ่านมา วันนี้ทองดีดไปที่ 3,400 ถึง 40 นะครับ นักลงทุนทั้งหลายทั้งปวง แน่นอนพอเจอเรื่องเพราะสงคราม สิ่งที่เขาจะหนีไปคือทรัพย์สินที่ safe haven นั่นคือทองคำหรือไม่สกุลเงินที่เรียกว่าเป็น safe haven อีกก็คือฟรังก์สวิสหรือยูโร หรือบางทีอาจจะเป็นสิงคโปร์นะครับ ในขณะที่พันธบัตรของสหรัฐนะครับ ผลตอบแทนน้อยลง ถ้าเป็นคุณ คุณก็มองแล้วว่า โอ้ ทองคำมีโอกาสเยอะกว่านี่นะครับ คุณสังเกตกราฟทองคำเนี่ยเขียวตลอดเลยช่วงก่อนเนี่ย นี่เพิ่งลงมานะครับ ต่อไปข้อ 3 วันนี้มันมีความคิดเห็นแบ่งเป็น 2 ฝ่ายนะครับ ฝ่ายหนึ่งซิตี้คาดว่าทองคำเนี่ยน่าจะต่ำกว่า 3,300 หรือไม่ต่ำกว่า 3,000 นะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าน่าจะไปที่ 4,000 ถึง 5,000 แตกเป็นสองฝ่ายนะครับ ความคิดเห็น ฉะนั้นวันนี้คุณจะเชื่อใคร คุณก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ วิเคราะห์วันต่อวันนะ ผมถึงบอกว่ายุคนี้ข้อมูลมันเยอะนะครับ แต่ถ้าคุณมีข้อมูลที่ดีแม่นยำนะครับ อย่างผมเนี่ยใช้ AI Report มันก็ทำให้คุณสามารถที่จะวิเคราะห์มาให้คุณวันต่อวันได้นะครับ ว่าวันนี้ทองเป็นยังไงนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 ความเชื่อมั่นต่อดอลลาร์ที่ลดน้อยถอยลงนะครับ เพราะอะไรนะครับ นโยบายของสหรัฐนะครับ ที่กลับไปกลับมาเป็นภาษีหรืออะไรทั้งหลายปวง หรือแม้แต่คำพูดของผู้นำวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างนะครับ มันทำให้กลับไปกลับมานะครับ